เห็นหยังบ่ เนี่ย กลับมาเร็วๆ ไปแล้วไปแล้ว ไอ้ดำเห็นยังครับดำเห็นยังวะ เห็นหยัง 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 เอาละครับดำมันพอแน่นอนมันนี่ เฮ้ยฮะ เอาละครับตอนนี้น้องดำพอแน่นอนน้องดำ ยังมีอยู่มีนะครับหารถดิโอ้ย เอา สะเข้าไป มันบ่มีหยัง สิสะหยังกว่านี้ มีแต่ท่อน้ำแล้ว ออกมาเร็ว ออกมา เอาละครับดำจะพอหยังครับโอ้ย สำหรับมื้อนี้ก็มีส่ำนี้นะครับผมสำหรับคลิปนะฮะ เดี๋ยวมื้อหน้าจะเป็นคลิปแบบใด หรือให้ผมเฮ็ดคลิปแบบใดแนะนำกันมาได้นะครับสำหรับมื้อนี้ก็ฝากติดตาม กด Subscribe กดไลค์นะครับ วันนี้สวัสดีครับ